แม่กินข้าวไปครับ
มา ปัดสู
แม่กินข้าวไปผม
เอาเอาทำท่าเปิดไม้นะทำท่าเปิดไม้นะ
ผมตำแก้วปลาแดก
ทำท่าเปิดไม้ทำท่าเปิดไม้เร็วทำท่าเปิดไม้ไม่ได้ตัดต่อได้เห็ดเร็วๆสิเหรอก็ก็ก็พี่น้องมาแล้วมาแล้ว เปิดไปเลยปาดสู
เป็นหยังพี่เปา
สูคือเฮ็ดดีเฮ็ดเลิศเฮ็ดประทับใจแท้ กินข้าวอยู่ในรถบันนั่นตี
สวัสดีพี่เปาครับสวัสดีครับ
ตามปลาแดกย่างดี
ตำตำปลาแดก
นี่แหละพี่น้องวงการบันเทิง
ตำปลาแดกครับของเสียบเอ้ยเมียเมียสลัดมาดิโอ้
โอ้ย เฮียใส่รถเขาแล้ว
ย
โอ้ยเนาะ
ป้าซัวน้ำเติมบ่รถรถซัวน้ำเติมนี่เนาะกูว่าสตาร์ทรถนอนสุมือเลย
รถรถผม
ป้าแต่
แก้วปลาแดกแซ่บแซ่บ
รถผมอัน
รถตู้คันบางแง่กูก็ยังบ่กล้าสตาร์ทรถนอนกูอยากมันเปียงน้ำมันช่วงนี้เซฟ
แก้วแก้วแซ่บแซ่บครับ
เปาไปเติมหน่อยนี่
แม่นบ่ครับ
ป้าโถเฮ็ดดีเฮ็ดประทับใจเฮ็ดให้เฮ็ดขาด
อันนี้เจ้าไหนพากันกินข้าวตำแก้วมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินยังกันนี่
พี่เปาจะพากันไปไหนนี่
กินข้าว
ฮะ
จะพากันไปไหนครับ
ไปซ่อม
ไปซ้ำใจ
บ้านหลังใหญ่เดฟถ่ายคลิปพร้อม
เอาเพิ่งเริ่มเริ่มต้นไหมบ่
อ๋อเขาใหญ่ใหญ่ไปผุ่นเลยเนาะ
อยู่ในรถทันเดีคือบอกมาให้
แมนบ้านบอด
กินไปค่ะ
เอาไปนั่งกินอยู่บ้านบอดไป
ยังรถแม่แม่ป้าป้าป้าลง
กินไป
ยัง
ไปดีกว่า
ลูกศิษย์อยู่ในรถไปเอามาไปแล้วเร็วกินหิวมาก
ขออนุญาต
สูมึง
ที่ได้ลงจากรถ
โอ้ยระวังตามรถเขาเด้อนั่นนั่นนั่น
รถต้นน้ำดอกตามรถ
โอ้ย
หลายแสนอยู่นะ
ตามรถ
เออกูจะไปซ้อมต้นน้ำอยู่ใส่เปิดแอร์ย่างดีนะ
เปิดแอร์จำประแดก
พร้อมพร้อมหุยหุยพี่น้อง
เออ เฮ็ดดีเฮ็ดให้
จำ
ซุมื้อนี้บ่แม่นรถข่อยแล้ว
รถสาธารณะ
รถรถอัน
เธอบ่ได้ต่างกันซุมือรถตู้ฉันก็ว่าแม่นรถตู้ฉันแล้วรถตู้บักฟิล์มกับเจแคท
มอไซค์เด้ มอไซค์เด้
มอไซค์ตัวนี้ก็เป็นสาธารณะผู้ใดอยากเอาไปใส่ก็เอาไปตัวนี้บ่แม่นรถอั่งเปารถรถตู้น่ะเป็นรถบักฟิล์มกับรถเจแคทสองคนแม่นยืดไปเบิ่งได้ล่ะอยู่ในรถบ่มีของข่อยได้น่ะนะแม่นของมันเต็มหมดเลยทั้งสุดเต็นสุดอีหยังเต็มอยู่หั่น
อ้าวกูสิเฝ้าดับรถเฮ็ดหยังอีก
โอ้ยกำลังเสียงมายังบ่แห้งไหลแม่สีเสียงเบิด
นี่ ก็สิพาเอา
ไปเลย
ปลาแดกออกจากรถตัวเนาะ
เดือนหน้าสู้สิไปจ่ายเดือนหน้าไปจ่ายงวดรถให้ฉันนะจ๊ะว่าฉันยึดรถฉันแล้วล่าสุดเอาสุดไปเถอะมาเจไปไปหาหมองซ่อม
อาเชิญเชิญ
มาเสียงอ่างแต่ว่าเจ้าของเสียงมาเราเบาแห้งมาเลย
กินข้าวแล้ววะพี่บอ
เป็นคนที่สามสิบเอ็ดแล้วถาม
ว่า
กินเขาไป
เอาก็
ซึ่งก็จะตอบว่า
มันเป็นประเพณี
กินหลายรอบแล้ว
โอ้กินหลายรอบแล้ว
กินจนจนทานแล้วอ๋ออ่อนไป
กินมาแต่หน่อยเท่านี้เด้อ
อ๋ออ่อนไปพุ่นเลย
โอเค
เฮ็ดดีเฮ็ดขาดอาจจะได้พากันไปกินเขาวกินจำปลาแดกอยู่ในรถวันนี้ไหมเปิดแอร์พร้อมจะหีดีเดียวนี่
ไปว่า
เลิศลาย
เปิดแอร์กินเจียวปลาแดกเนาะ
ธรรมดาล่ะเนาะเป็นดาราล่ะเนาะว่าบ่ได้เด้บอดเราอยู่งั้นบ่
บ่
เอาแล้วไปใส่เหรอ
รถตู้ไม่อยู่
อ๋ออ๋อแล้วไปอันนั้น
ไปถ่ายรายการหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปหาปู่อยู่บ้านไผ่แม่นพาสเติร์ดแบนไปไหว้ครูไปฝากเนี่ยฝากโตเขาเอิ้นเธอเงาะน้อย
อ๋อครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บริษัทคำคูณศรีสุขจำกัด สื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่ได้รับมาตรฐานทีมงานผู้เชี่ยวชาญ ร่วมกับปุ๋ยมรกตตารุ่งอรุณ เพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ
ฝ่ายมันจบเอา
โสมโอที
ชีวิตโอเลย
ชีวิตโอเลย มีซิงค์และอาคาเนทีน วิตามินบี
ผสมสารสกัดจากโสมเอียงอีก
เออ
เอามันจบแล้ว
น้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลาย วิวแอปวิว
เออ สบู่นกแก้วอ้วน
โอ้ย
ฮะ ก่อนโอ้ย
สบู่อิงออน
สบู่เอียวอุ้ยแต่ว่าผมใส่มือเช้านี่
ไม่ไม่เอาจริง
แต่ว่าหนาหนาใช้ปิ้งเลย
ไม่ไม่เอาจริงๆนี่ เอาจริงๆนี่ก็เป็น
หนาใช้เลย
เอฟ ซี ของสบู่อิงออนนะ เพราะว่าใช้ใช้ตลอดเลยสบู่มะขามอะไรเงี้ย
ใครมึงใครมึง
ใช้ดีใช้ล้างหน้า
พี่เปาพี่เปา
ใช่
ผมผมอยากกันทำโฆษณาสบู่ไหม
แต่ว่าเจ้าคือว่าไปหา
แต่ว่าหนาใสใส
พี่พี่ต้องไปหาโฆษณาตัวนี้มานะ เพราะว่าใช้ทั้งวงเลย Apple โฆษณา iPhone มาเลยค่ะ
โอ้ใสวะ
เออเดี๋ยวพี่เอาแอปเปิลมาแจก
แต่แต่
ฮะ
แอปเปิลกาล่า
ไม่ไม่ไม่ Apple ที่เป็นยี่ห้อ Apple
แต่แต่แต่เมื่อเช้าผมใช้สบู่ยิงวันโอ้โหใช้
สัญญาณโทรศัพท์บ่มีป่ะครับปีนี้
ฟองหลายแห้ง
มีเดี๋ยวอีนี่ไง อะไรนะรอเอ็น
ดิวอยู่ใช่ไหม
ที ไง เอ็น ที ไง
เอ็น ที เอ็น ทีต่อสัญญาณเนี้ยฮะ
เน็ตบ้านเน็ตบ้าน เดี๋ยวก่อน
อ๋อ
อืม
บ่
น่าใช้บ่
ฮะ
ใช้ใช้ใช้หมองสีดำดิ
ใส่ใส่
เออใช้หมองสีขาว
โอ้ยแล้วกูสิเล่นยังบัดนี้
เออเอาเอาเหรียญไหมบือบือบือ
เอาก็นั่งบอกว่าอยู่บ้านนั่งหมูเศร้านี่นั่งใส่สบู่
เออ
ตัดออก
ออน
ฮะ
อัน
หนาใส่ใส่วะ
ก้อนสีขาวๆนี่นี่
ใส่ใส่ไปได้
กลม
ใส่ใส่
ใส่อย่างคือกุยคือเก่าอยู่
หอมค่ะ
อ๋อ ฮะ ขอกา
ขอบคุณค่ะโอเค
อ่า
ยังก็มียังอีกอ่ะ
อยู่นอกกระเป๋าเงินล้านเพิ่น
มียังอีกก็ผู้สนับสนุนหลายแห้งพี่น้องปีนี้
มึงเสือก็ผ่านไหม เสือก็ผ่านไหม
อันนี้ก็ขอบคุณครับ
แอปวิว
ใส่แมสกันเลย
พี่เพิ่น
แอป
แมสกันเลย
ไม่ไม่วิววิวนี่ก็ดูหนังตลอดนะ
ใช่
ซีรีส์เพราะนี่ก็ไปดูไอ้นี่ พี่น้องเขาไปเบิ้งเด้ออันสงครามเงินนะครับ อยู่แอปวิว
นี่
กำลังเข้มข้นเลย
อันนี้ ติดตามจริง อันนี้ดูจริง
ใช่ สงครามเงินครับ ผมติดตามมากผมดู อี พี ล่าสุดแล้ว
น่ารัก
ผมผมก็ดูครับ
ดูอะไร
ดูแยมยยโสธร
มีคือกันอยู่ในแอปวิวกับมีนี่
นี่เหรอ
อ๋อ
แอปวิวแอปวิวเอ
น่ารักที่ส
อ
อืม
ุด เดี๋ยวแจกรหัสพรีเมียมให้น้องๆนะ
โอเคครับ บอปกติขอยกับเออเออดีกันล่ะมีพรีเมียมบอ
เสืออยู่ เสือ
ซื้อกับบ่แพงเด้พี่น้องอีหลีพรีเมียม
กับว่าเพียงแต่ก็เสืออยู่เสือเบิง
หลักสิบหลักสิบไปถึงหลักร้อย ใช่ ตรงนี้นะครับ
ผมเสือเบิงอยู่ ขอบคุณแค่หมูจากพี่เปา อย่าลืมครับพี่น้องอย่าลืมครับปุ๋ยตาลุงอรุณครับ
ดื่มปุ๋ยบ่นี่หัวก็เลยหยอง
ฮะ
ปุ๋ยมรกตตาลูกอรุณปุ๋ยลูกอรุณเพื่อผูกกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยลูกอรุณ เครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์เลียคานาทีนผสมสารสกัดจากโสม
กินแล้วดีด
เออ
สสมสมสมกินแล้วดีดครับพี่น้องครับ
นี่ยี่
กะ
น้ำอัดลมยี่ห้อนี้ก็เอามาสปอนเซอร์แล้วได้กินซุมือ
ฮะ นะครับอัน อันนี้ครับเป็น
เออ ตอนแรกสิมีแจกอยู่
แจกอะไรแจกสมใช่ไหม
แจก หมูสมชมโอที
เออมันอยู่เป็นมันอยู่เป็น
แม่นบ่
ใช่เขาเรียกว่าอยู่เป็น
เอาเนี่ยบ่แม่นนี่ฟังซุมือไหม
เห็นปะ
งาน
ตั้งแต่เป็นพระเอกมิวสิกนี่สะพายกระเป๋าปุ๋ย นี่พระเอกมิวสิกนะ
ใช่พระเอกมิวสิกไม่ธรรมดานี่ แต่ว่าป้วงเป็นพระเอกว่าไดพี่น้อง
เรียกว่าเขาตกพวงกันวันนี้
แกบนวิ่งอ้อมโดมติดสองแมลง รอบเดียว สายรอบไม่ได้อันตรายเพราะข้างขอบโดมไม่รู้มีเศษอะไรบ้าง
วันที่สิบแปดนี่เด้แลนเท่าไหร่
วันวันที่วันที่สิบแปด
สิบแปดดิจ้างหาสาวหน่อยตัวจ้างให้รถแห่
จ้างรถเฮีย คันตีหนึ่งนะตีหนึ่งมาแรกครับ
จ้างรถแห่แล้วก็แล่นอ้อมแล่นอ้อมใส่กางเกงในตัวนี้แล่นบ่
เละเละเละ เละออมบานแพง
ยังมาใส่กางเกงใน
บอเสียวแดงก็นี่นะ
โอ้
คันเดียวนะ อันนี้มันสีเข้มๆจังเลย
คือสิมันเนาะหนู
ฮะ
คือสิมันเนาะ
บ่ได้มันค่ะ
เออ ใช่แมวยังเกาะ
แมววัด แมว แมววัด แม่นยังอีกทางพุ่น ไปเบิ่งกันน่ะ ไปเบิ่งกัน
ไปถ่ายคลิปให้นะ
อุ้ยอุ้ยลุงอรุณ อุ้ยลุงอรุณ
โอ้สเลนเนี่ยละเลนใหญ่เนาะ
อืมให้ได้เรียนเนาะ
ไป เออ
ไม่ได้นะนั่งนั่งอยู่นี่ไง
ใช่
ปุยลุงอรุณปุยลุงอรุณปุยลุงอรุณรายได้เพิ่มพูนปุยลุงอรุณเกษตรกร
ซ้อมล้ำครับพี่น้อง
ชาวไร่ชาวนาเขาพากันลือกระชอน <laughs> ชาวไร่ชาวนาเขาพากันลือกระชอนใช้แล้วได้ผลแน่นอนเกษตรกรพอใจ
เอาลองไปสิเต้นไหม ปุยปุยลุงอรุณ
มาแล้วครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรเสียงผู้ใช้
เยอะ ชม ชมโอที เวลามันลองอีกทีวะ ประมาณนี้แหละ กระเป๋าเพิ่นก็ใส่ได้ใส่ดีครับ แต่ว่ามันใส่ไปซื้อของใส่บ่ได้ครับ เหรียญน้ำข่อยเนี่ยปากน้ำข่อยเนี่ย
เว้าหลายบ่ได้ช่วงนี้บ่มีเสียง นี่แหละก็แหกปากถ่ายคลิปนี่แหละครับ ก็เลยไม่มีเสียง ใช่ พอไปร้องเพลง
เออแต่พี่เปาผมผมมีเรื่องอะไรมาบอกเมื่อเช้าฝนตกเนาะ ฝนตกแบบเนี่ยแต่ว่าผมผมแลนอ้อมดวงอะแกบนแล้วฝนเศร้าตกไหมพี่เปา แบบแบบเงียบแบบนี้เลย
แล้วก็ตกไหมแล้วก็ตกไหมมันบังเอิญ
เงียบกิ๊บเลย เหรอไม่แวนหรอกคือว่า
เป็นอย่าง เดี๋ยวมันมีปาฏิหาริย์อีกเด้
มันมีปาฏิหาริย์เลย
โอ้
ไอ อีหลี
เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้พี่น้อง
ครับพี่น้อง
อ่ะพอกันไหมครับ
สวัสดีครับ
ตำรวจร้อยตีมีดาว